เดี๋ยวตอนเย็นให้พี่เสียมา
สวัสดีครับมื้อนี้ผมกะ มาอยู่ริมน้ำ
ไล่ให้เอาทุนคืนนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ <laughs> กลัวฟังกันไม่เข้าใจ วันนี้ผมมาเล่นกับอาจารย์เสียงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตามอาจารย์เสียงสักสองไม้
พี่เสียตามตอนเย็น
ในกลุ่มนำเล่นภาพมันอาจจะ มัวๆหน่อยนะ เพราะว่าผม ใช้ GoPro ถ่ายนะครับ มันเลยโฟกัสไม่ได้ แล้วอีกอย่างฟิล์มผมมันเป็นฟิล์มกระจก มันต้องใส่ฟิล์มได้มันถึงจะมองเห็น อ่ะ เอาเป็นว่า
เซียน
พอมองเห็นเนาะพี่น้องเอ้ย มา
ไม่แน่ใจครับ
อาจารย์ว่าอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้า
อาเฮียหลีหรือเสียง อ๋อ มันเขามีการนำกัน
พี่เซียนไม่มาก็จะเป็นอาลีแทน
หลายเวลานะครับ มีเช้าบ่ายเย็นค่ำยัน3
ไม้นี้ไปไหนอาจารย์
ทุ่มเลย อาจารย์ไม้นี่ไปไหนเนี่ยเพราะเมื่อกี้มันเสมอ
อาจารย์ไม่แทงอ่ะ
โอ้ยอาจารย์ไม่แทงเลยไม้นี้โอเค
รอก่อนนะครับ
รอก็รอ โอเค รอก่อน เขามีในกลุ่มนี้เขามีเวลาเล่นอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะ มีเช้า10 โมงมีบ่าย3อ่ะตอนนี้ผมเล่นรอบบ่าย3แล้วก็มี6
แดงครับผม
โมงเย็น
มา
แล้วก็มี3 ทุ่ม4เวลานะครับ ในกลุ่มนี้เขาสมาชิกมากกว่า1,000คนเลยเลยอยู่ในกลุ่มนี้นี่
อาลีไม่มาแล้วเลิกกันอาลีไม่มาเอาเลิกกันเด้อ
ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็เขา
อาจารย์บอกน้ำเงินไปน้ำเงินนะครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเข้าฟรีทั้งนั้นนะครับ เอาไม้นี่อาจารย์บอกน้ำเงิน ไปเท่านั้นแล้วครับ500ลุย
500
เราก็สามารถรอดูอาจารย์ก่อนก็ได้นะว่าอาจารย์จะแทงถูกหรือแทงผิด หรืออาจารย์เริ่มถูกไม้ผิดไม้อย่างนี้เราก็ตามหรือสวนได้
อากาศดีมากครับผม
บอกให้แล้วเด้อ
หมดเลยบรรยากาศก็ดีครับ บรรยากาศดีมาก
คิดว่าแดงครับ
<coughs> แดงบอกขึ้นมาน้ำเงินข้างๆนี่แล้ว
แดงสวนได้แดงสวนผมเลย
เฮ้บหาแต้มโอ้ยตาย กงๆไปนะลูก เชียร์โว้ยสวยนั่นแล้วพี่น้องบวกไปครับ
โอ้บวก
ชื่อเว้าแห้งกับอะไรเด้เทบ้านสีหู สวย ขออีกไม้หนึ่งผมพอเลย คนในกลุ่มนี่เขาบวกกันอยู่ทุกวันทุกวันนะเพราะว่าเขารู้แบบว่า
น้ำเงินครับตานี้น้ำเงิน
รู้ limit ตัวเองเพราะอาจารย์แกจะสอนผมอยู่ตลอดเลยว่า ให้พ่อเด้อสินะหนีเด้อเถอะผมบวกแล้วอะไรผมหนีก็มีเลย <laughs> เป็นข้อดีของเราทำให้เราได้ใช้เงินที่เราเล่นกับอาจารย์มาด้วยนะครับวันต่อมาก็เล่นไม้เล่นไม้อะไรอย่างงี้ครับผม
ไม้พอเด้อวันนี้ มือใหม่ครับ ตาต่อไปเดี๋ยวเอา30 ไม้
มานี่อาจารย์มาเริ่มเงินอีกลุย 1,000
อะไรสวย
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เราหมดแหละครับว่าเรา จะบวกอ้าวป๊อก 8สวยอาจารย์
แปดเรียบร้อย
เรียบร้อย
มันอยู่ที่เรารู้จักพอหรือว่าผีพนันเข้าสิงนะครับผมว่ากลุ่มนี้สามารถสร้างรายได้ให้เราได้เลย
พอก่อนนะครับวันนี้
โดยที่เราไม่โลภเป็นนักลงทุน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุนนะครับ
เดี๋ยวมาแก้มือกันตอนเย็นนะ
เราก็หาสร้างรายได้จากกลุ่มได้สบายๆถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มนี้ที่ผมเล่นอยู่
ครับขอบคุณครับ
ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add มาเลยเนี่ยเขามีไลน์แอด คุณรู้ใช่ไหมว่าผมจะให้ add แน่นอนแหละ add มาเลยที่ @3in1 ครับผมไว้เจอกันในกลุ่มสวัสดีครับ
เจอกัน